ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิ ขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาท องค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน ผู้กุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์พี่วันชิตาวัญชานนท์ พี่ๆน้องๆและทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน สาธุ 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 คำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อใดที่เราโมโห ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่า เวลาที่เราเหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่สักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆ จะพบว่ามีแต่ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจลึกๆ และคิดดูว่า ทุกวินาทีที่ผ่านไป กำลังบอกเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่าหมดโอกาสที่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป เมื่อใดที่ใครบางคน ทำเราให้เสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามควรที่เป็น ทบทวนดูซิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป อาจจะไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แค่สุขภาพแข็งแรง มากกว่าคนที่อยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่า คนอื่นๆอีกมากมายเพียงใด ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆทั้งหลายคน อดีตควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคตควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้น จะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะ ที่ควรได้ ไม่สุดวิสัย เกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มี ก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษา ก็ให้รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาท นั่นแหละจึงจะสม กับที่ได้เกิดมาเป็นคน จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ก็ถ้าหากตายไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกายดิ้นรนไขว่คว้าทุกอย่าง ก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้ผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามที เพราะการเพ่งโทษผู้อื่น จะนำความวิบัติสู่ตน โดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติ มักพาให้บุคคลนั้น ยกโทษผู้อื่น และพยายามยกคุณตนเอง แทนที่จะ ยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนพิจารณา เราต้องการของดี คนดี จำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงานฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้ว จำนวนการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน คนที่มีทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ทิศใด ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานระดับระดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกท่านไม่รังเกียจ อย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมะเป็นของสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิ์ครอบครองเป็นเจ้าของได้ ด้วยการปฏิบัติดี ของตนด้วยกัน บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิดแก่เจ็บตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดีน้อยหนึ่ง ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลางหรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นไป ไม่ควรถือเอา ความเดือดร้อน วุ่นวายใจ ที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่น จนไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือว่าเป็นความผิด และบาปกรรมไม่ดีเลย จะเป็นโทษให้ท่าน ได้สิ่งไม่พึงปรารถนามาทรมานอย่างไม่คาดฝัน ใครเพียร ใครอาจหาญ ใครอดทน ในการต่อสู้กับกิเลส ตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบเย็นใจในโลกนี้ ในบัดนี้ และในดวงใจนี้ ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยว ที่เจือไปด้วยสุขด้วยทุกข์ ด้วยทุกภพทุกชาติ ไม่มีวันจบสิ้น ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบ มีความสุขมากกว่าผู้ที่ได้มาในทางมิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งๆที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ อย่าไปสนใจคิดถึงกาลสถานที่หรือบุคคลใดๆว่าเป็นภัย และเป็นคุณ ให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งคิดว่าการคิดถึงกิเลสและธรรม ซึ่งเป็นอยู่ในใจ การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจ ของผู้มีภาวนา จะสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญเล็งถึงประโยชน์ ที่จะได้รับ เป็นผู้มีหลักมีเหตุมีผล ถือหลักความถูกต้องเป็นเข็มทิศทางเดินของกายวาจาใจ ไม่ปิดซ่อนด้วยความอยาก อันไม่มีขอบเขต เข้ามาเกี่ยวข้องความทุกข์ทรมาน ความอดทน ทนทาน ต่อสิ่งกระทบทั้งหลาย ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือ ที่ถูกทัน ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้เชยชมอย่างภูมิใจ ต่อเรื่องทั้งหลายทันที ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิ ก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่โง่เขลา ก็จะถูกโจงไปอย่างโค และกระบือ ผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลาย จงรีบเร่งปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรม พระธรรมเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ทรงอยู่ในปัจจุบัน จิตในปัจจุบัน ที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่หน้าสติ หน้าปัญญา อยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียวกันนั่นแหละ ผู้เห็นคุณค่าของตน จึงเป็นคุณค่าของผู้อื่น รู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนทำลายกัน ผู้มีศีลสัตย์เมื่อทำลายขันธ์ ก็ไปในสู่สุคติโลกสวรรค์ไม่ตกต่ำ เพราะอำนาจศีลคุ้มครองรักษา และสนับสนุน จึงควรอย่างยิ่ง จะพากันรักษาให้บริสุทธิ์ ธรรมก็สั่งสอนและจดจำให้ดี ปฏิบัติให้มั่นคง จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติทุกอย่างแน่นอน กิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริมและกดถ่วงกิเลส และธรรมนั้น มีอยู่ทั่วไป ในภายใน และภายนอก ฉะนั้น ท่านจึงสอนให้หลบหลีกหลีกตัว จากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ภายในกำเริบลำพอง มีรูปเสียงเป็นต้น และสอนให้เที่ยวอยู่ในที่วิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆ ด้วยความเพียรที่ง่ายดายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะภายในใจให้สั้นเข้า จิตที่ได้รับการอบรมที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาย่อมเกิดขึ้น จะมองดูอะไรก็เป็นนิยายนิกธรรมทั้งสิ้น ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับการอบรมจิตที่ถูกต้อง ปัญญาแท้จริง ก็ไม่เกิด แม้ผู้นั้นกำลังจับพระไตรปิฎกอ่านอยู่ ก็ไม่เป็นผล ยิ่งทำให้เกิดความลังเลสงสัยตลอดไป ส่วนผู้มีปัญญาอบรมมาด้วยจิตที่ถูกต้อง แม้จะไม่จับต้องพระไตรปิฎก แต่ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆมาเป็นธรรม เป็นยอดพระไตรปิฎกได้ ทานเป็นเครื่องแสดงน้ำใจ เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ศีลเป็นเครื่องปัดเป่า ความคิดของผู้มีกิเลส ภาวนาอบรมใจอิสระ เที่ยงตรงต่อเหตุผลและความถูกต้อง ผู้เป็นหัวหน้า หรือผู้มีภารกิจมาก ควรหันมาฝึกใจ เป็นอย่างยิ่ง เพราะการภาวนาช่วยแก้ความยุ่งยากลำบากใจทุกประเภท ที่เป็นภาระหนัก หากปล่อยใจโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง คงไม่ได้รับความสุข แม้จะมีสมบัติก่ายกองก็ตาม สาธุ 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 ลูกขอน้อมก้มกราบ ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ลูกขอน้อมนำคำสอนของหลวงปู่มาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ให้กับพี่ๆน้องๆลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า สืบไป น้อมก้มกราบ สาธุ สาธุ สาธุ